ดีครับดีกันแล้วจัดเต็มนะครับโอ้โห ก็หลายวันไม่ได้จัด <laughs> ก็แนะนำไปครับก็คือช่วงปีใหม่เนาะก็วันนี้ปีใหม่อีกครั้งนะครับขอให้ทุกคนร่ำรวยมีความสุขนะครับปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะจัดเต็ม วี อี ก๊อกสิบเจ็ดนะครับผมอันนี้เป็นเจนสามฮะก็มานานแล้วครับ <laughs> แต่ร้านเรามาเพิ่งมาใหม่ล่าสุดเอาสุดยอดนะครับแล้วก็มีคู่มือสวยงามนะครับผมอ่า อันนี้ก็ทดสอบกล้องใหม่ด้วยนะครับก็อาจจะมองเห็นไม่เห็นบ้างนะครับ <laughs> นี่จะเป็นการประกอบนะครับเนาะสวยงามมากนะฮะก็ละเอียดนะครับของ วี วี นี่ของไต้หวันอยู่แล้วครับเดี๋ยวพอจบมือด้วยนะครับ สุดยอดอันนี้สินค้าเราก็อัปเดตมาตลอดนะฮะนี่ก็มาใหม่นะครับรีแนะนำไปแต่ยังไม่ได้รีวิวนะครับก็สิบเจ็ดเจนสามนะฮะสวยงามมากนะฮะสมจริงฮะ ของไต้หวันนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยววัด วัดความแรงความเร็วหรือว่าชั่งน้ำหนักด้วยนะครับโอเคนะครับตอนนี้เราจะใช้แบบลูกทุ่งเลยนะครับผม อันนี้ผมมาแบบลูกทุ่งเลยนะครับสุดยอดนะครับ ไม่เคยทำก็ต้องทำนะครับ เพื่อการให้ลูกค้าได้เห็นนะครับอ่าโอเคนะครับชั่งน้ำหนักฮะซูมได้แล้วครับเห็นไหมครับ ถ้าเห็นผมต้องยกเข้าไปใกล้ๆเห็นนะครับ ตอนนี้เจ็ดร้อยหกสิบสองเห็นไหมครับ ไม่เห็นได้นะโอ้โหทำไมกล้องแสดงว่าไม่มันต้องไปซื้อเลนส์นะครับ ยกมาใกล้เลยครับผมโอเคไหมฮะเห็นไหมฮะ ถ้าอย่างนี้ไม่เห็นอีกก็คง <laughs> บายบายท้องฟ้านะครับกล้องรุ่นใหม่ล่าสุดเจ็ดเห็นนะครับเจ็ดร้อยหกสิบสอง โอเคเยี่ยม ก็เดี๋ยวปิดก่อนนะครับผมโอ้โหทำแบบนี้นะครับ เห็นฮะ โอ้โหแรงมากนะครับสามร้อยห้าสิบแปดนะดีๆนี่สุดยอดเห็นไหมครับผม เห็นไหมฮะเห็นอยู่นะโอเคถือว่าใช้ได้ โอ้โห สามร้อยห้าสิบเจ็ด คือของจริงนะครับผม ให้ดูก่อนก็ได้นะใกล้ๆนะฮะ เห็นไหมครับลองซูมใกล้ๆดูครับชัดไหมเบลอไหม เห็นไหมครับ โอเคนะครับผมนะครับ <laughs> นี่ครับไม่ได้ทดสอบมาหลายวันข้างในบ้านนะก็ indoor นะครับก็จะเป็น ยู วี อี นะครับก๊อกสิบเจ็ด Gen สามนะครับราคา สองพัน สามพันสองร้อย พร้อมส่งนะครับแล้วก็แถมเป้าโปรโมชั่นถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนะครับแถมเป้าสิบแผ่นลูก วี บี ห้าร้อยนัดนะครับผมเป็นเป้าทดสอบเลย ครับโอเคปาก ครับผม ทีนี้ก็จะแนะนำสินค้าอ่า ก็อุปกรณ์นะครับผม โอเคนะครับ อ่าต้องรีบนะครับพอจะเจ๊เดือดร้อนนะครับผม สอบกำลังฮะยิงนะฮะ โอ้โหแรงมากแล้วครับผม โอ้โห โอ้โหมันครับ โอ้โหค้างสไลด์นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับโอเคนะฮะว่าใกล้หรือเปล่า ครับโอ้โห แม่นนะครับผมก็สิบเจ็ดอยู่ตรงกลางนะครับอย่างเนี้ย โอ้สุดยอดนะครับถือว่าใช้ได้เดี๋ยวผมยิงเป้า ก็ก๊อกสิบเจ็ด Gen สาม วี อี ครับยิงนะครับผม ศูนย์เล็ง มาตรฐานสีขาวนะครับแต้มหน้าสีขาวเห็นชัดมากนะครับผมลองดูได้นะฮะ เนี่ยครับทำให้เรายิงแม่นด้วยแล้วก็ ปืนเสถียรด้วยนะครับมาตรฐานฮอปอะไรที่แต่งมาจากโรงงานเบลลิ่งนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับผมยิงว่าจะแม่นหรือเปล่าทดสอบ ตามจริงเลยนะครับผม แรงด้วยนะครับผม โอ้โหอันตรายมากฮะ แรงมากนะครับผม นะครับไม่เหลือนะครับ กระจุยหมดนะครับผม แม่นมากนะครับ ไม่เหลือนะครับผม โอ้โหค้างสไลด์นะครับสนใจทักมาครับ ดับเบิลยู อี ก๊อกสิบเจ็ด Gen สามนะฮะรุ่นนี้สุดยอดเป็นลาย making ออสเตรเลียนะครับผมแล้วก็ก๊อกนะครับสุดยอดนะฮะแม่น สนใจทักมานะครับผมสินค้าเราจะอัปเดตมา มาใหม่อีกเยอะแยะเลยนะครับยังไงก็สนใจทักมาสอบถามก่อนได้นะครับช่วยแชร์ช่วยติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ